สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ครบรอบหนึ่งปีสุดช้ำ อดีตผัว ย่องแต่งหญิงอื่น จอยบุกงานแต่ง เผยครบรอบหนึ่งปี ความทรงจำช้ำ อดีตผัว ย่องแต่งหญิงอื่น เชื่อว่าหลายๆคนคงยังจำกันได้ดี สำหรับวีรกรรม แม่สามีพาสะใภ้บุกงานแต่งลูกชาย งานนี้ทำเอาภรรยาหลวงดังชั่วข้ามคืน มีคลินิกดังประกาศตามตัวให้ไปทำสวย ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนคงรู้จักดี เธอก็คือคุณจอยนั่นเองครับ ต่อมาเธอนั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กขณะสวมชุดข้าราชการด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและกราบพ่อแม่เพื่อเป็นสิริมงคล พร้อมกับระบุข้อความว่าวันแรกของการเป็นข้าราชการ ล่าสุดจอยนั้นก็ได้โพสต์ครบรอบหนึ่งปี ความทรงจำช้ำ อดีตสามีย่องแต่งงานกับหญิงอื่น โดยแชร์โพสต์ความทรงจำวันที่คลิปโด่งดัง และได้ระบุข้อความว่าครบหนึ่งปีแล้วสินะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ